ชมครับ
โดนเดา
คุณผู้ชมครับนี่คือไซตามะที่คุณเห็นนะครับ ในเกมนะครับ
ไม่ทาย
พองพองพอง นี่ครับคือคุณพองนะฮะที่ใช้ skin เป็น Enderman นะครับ
เดีย
ตอนนี้เรามาดูวิวข้างนอกกันดีกว่า
มันใช่กวางเหรอ
ไม่มีคนขับนะเว้ยบอกให้
ยูโรคุณยูโรครับ อันนั้นคุณยูโรนะคนแบกนะที่ชูนิ้วกลางนะ
ผ่านไปชั่วโมงแล้วมึงดู
แซมกี่โมงแล้วแซม
เฮ้ย
เอิ่มบ่ายสอง
กูนั่งมาเกือบสิบนาทีแล้วเนี่ย
เรือแล้วนะ
ควายป่าฝูงควายป่า
นั่งเรือแล้วนะ
กูนั่งมาเกือบสี่นาทีแล้ว
เฮ้ยอะไร บ่ายสองเอง
เฮ้ย
เสือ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 
วันเดียวเอง
เสือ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  ว่าไงเสือว่าไงเสือว่าไง
ต่อยเปล่าต่อย
เฮ้ย
ไอ้เก๋ต้นไม้เว้ย
พวกมึงสนุกกันหรือเปล่าเฮ้ยฟาคายไพมอนนั่นมันช้าง
เฮ้ยเด้า
อุ้ยเสือแม่งจิกกับ
อะไรวะ
โหหันคอได้เนี่ย
ช้างช้างไก่ไก่ไก่นั่นมันไอ้หนู
อ่ะมีไก่เหรอ
ไก่ไก่จระเข้
ไก่อันนั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไปแค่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 
เฮ้ย มิว
นุ่นนุ่นคุณผู้ชมครับดูครับ
เฮ้ยไก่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 
โอ้โห
นั่งเรือดีกว่าดู
มีน้ำตก
อุ้ยจระเข้
มีจระเข้
ไอ้เช่
ก็สบายอ่ะ
ไอ้เช่
คุณไซตามะครับคุณหยาบ
ไก่สัตว์ จระเข้ไม่มีตา
แต่กูไม่นั่งเรือแล้วนะกูไม่นั่ง
ไอ้อยู่ดีก็เปลี่ยนมายุคกลางเฉย
เฮ้ยเออจริงๆด้วยว่ะเปลี่ยนเป็นยุคกลาง
เฮียไปอินเดียโคตรเร็วเลย
อูฐครับอูฐ
ไม่ใช่อินเดียครับอียิปต์
อูฐไม่ไม่มีชีวิตครับ
ไม่ใช่อูฐครับมันคือตูด
เออพวกเราล่องเรือแล้วเรา
อินเดียเรามาจากอินเดียเรามาจากอินเดียเรามาจากอินเดียเอ๊ะเอ๊ะ
สฟิงค์
อันนี้คือสารพ่อเลี้ยงโอ้
เฮ้ยตัวจริง ตัวจริงเว้ย
ยนี่ตัวจริงเลยค่ะ วิทยาศาสตร์นั่นตัวปลอมอันนี้ตัวจริง
โอ้ดูดิ
จ้าใส่
โบราณวัตถุเว้ย
ความมันที่ใกล้กันแล้วเว้ย
โบราณวัตถุเฮียอะไร
วางนี่ไง
ไปแล้วครับ
น่ะมันมันมันไม่มีคนขับ
ไปแล้วครับจังหวะนี้ไปอย่างเร็วเลยครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่กวางจริงมึงเชื่อไหม
โอ้ไปอย่างเร็วเลยครับ
เร็วๆหน่อยก็ได้
ไปยิ่งกว่าเดอะฟาสอีกครับ
มีคนขับนี่หว่า
ไปไปเร็วกว่าเดอะฟาส
แซมกันถ่ายตรงนี้เลยเนี่ย กันถ่ายตรงนี้เลยเพื่อน
ว่าไงแบงค์ว่าไงแบงค์
กี่โมงอันนี้กวางเนี่ยเฮ้ยแซมเคยวางไหมแซม
เฮ้ยกวางของตัวจริง
ฮัลโหล จับมือเพื่อน
ตอนนี้เรามาเที่ยวสวนสยามกันนะครับ
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนหุ่นเลยค่ะ
คุณยูโรครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณยูโร
ผมรู้สึกอยากจะเดากวางเฮ้ยมันอยากจะเดากวางมากกว่า
โอ้ เฮ้ย ดูฝั่งนี้โอ้โหสุดยอด
นี่ไม่ใช่จระเข้
ดูฝั่งนี้ไม่โคตรสุดยอดอ่ะ
โอ้ยโหแม่งไม่มีอะไรให้ดูเลย
ปลาตาย
บ้าบ้าตายหมดเลย
เฮ้ยปลาเกยตื้นไว้เฮ้ย
ไม่เติมน้ำให้เขาเลยอ่ะ
สงสารปลานะ
เฮ้ยเราถามก่อนครับถามก่อนวนรอบหนึ่งยังครับ
โอ้ยอีกสิบปีกว่าจะวนรอบหนึ่ง
นั่ง เรือก็พาเข้าถ้ำนะเว้ย
ไม่ออกกัน
ข้าวทำ ข้าวทำเว้ยข้าวทำ
ไอ้เหี้ยนก
เขาทำละ
เฮ้ยมีการแสดงนกด้วยว่ะ ไม่มีนกใช่ไหมล่ะ
เอากลับมายุคเก่าอีกแล้วเหรอ
เรือได้เข้าถ้ำเหรอ
กลับมายุคสมัยก่อน
มายุคยุคอะไรไม่รู้กูจำได้
เฮ้ยไอ้ไอ้ผมถ้าใครรู้
ฝั่งนี้
ไม่มีใครเรื่องมึงสัตว์
ฝั่งนี้ถือว่าสุดยอดมาก
ไอ้เหี้ย
ไม่มีของมึง
ยีราฟเอ้ย
ถ้าคุณเขียนว่า
มันจะมีเหรอมันยังไม่มีเลย
ถ้าคุณ
ยีราฟมีคน
เขียนว่า
มันยังยอดซับไม่ถึงห้าสิบเลย
ละครก็ชอบทีมฟอร์เตสตัวไหนมากสุดในภาคสอง แล้วก็ถ้าตัวไหนเต็มห้าพันปุ๊บก็จะปิดโหวตเลย
ต้องการอะไรสังคม
ไอ้เหี้ยอุ้ยหมีป่าหมาปี
ไม่มีกระจู
โอ้
ทำไมมันไม่มีไอ้นั่นวะ
โอ้โอ้
สงสัยหมีเพศเมีย
ไอไอบองต้องการอะไรจากสังคมวะ
เขาต้องการมีดมีดโกนหนวดครับ
เล่นมัน
นี่กูกลับมายุคสมัยก่อนอีกแล้วใช่ไหม
เล่นมันเฮ้ย
เฮ้ยเออซีเป็นเยอร์อันนี้ก็คือต้นแบบของ
เฮ้ยผมแพ้ ผมแพ้
ฮะเจอตัวเหี้ย
อ๋อ
การแสดงตัวเหี้ยการแสดงตัวเหี้ย
ยอ โอเค
เมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันนะครับเจอตัวเหี้ย
ตัวเงินตัวทองครับบุตร
เฮีย ตัวเหี้ยของแท้
ใช่บุญสุภาพก็คือตัวเงินทอง
โลก
อุ้ย
ทางนี้อยู่ไหม
เออสิเพนยา
ไอ้เหี้ย
อยู่เลย
อ่า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อะไรยา ใหญ่มากเลยใช่ไหม
อุ้ยเขาทำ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 
เกิดมาจริงนะเฮีย
ดามดามดาม
อย่าไปดึง
โอ้ยจะพักไม่มีงูไม่ชอบ
นี่คือเถาวัลย์นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเถาวัลย์นะครับ
โจ้
อุ้ย
โจ้
จิงโจ้
มันมันทำอะไรกัน โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หมาแพนดี้ครับหมาแพนดี้
อ้าวผี
ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่ต้องไปดูครับ
หมาแผ่นดินโอ้ยหมาแผ่นดิน
เฮ้ยในถ้ำเฮ้ยในในถ้ำเฮ้ยเดี๋ยวไปนั่งเรือดูในถ้ำต่อดีกว่าอุ้ย
แม่งตาโคตรเลย
รอยัลไทเกอร์
เสือโคร่งโคเสือโคร่ง
อุ้ยลิง
ลิงมีกระจูแล้ว
เฮ้ย
แล้วแล้วอันนี้ไม่ไม่สมจริงเลยอ่ะ
อ๋อ อุ้ ย
ไอ้นี่ไม่สมจริงเลยว่ะ
เฮ้ยอันนี้ไอ้นี่เว้ยรถไฟฟ้า
เฮ้ยไม่ค่อยนิ่มอ่ะ
ส่วนอันนั้นอ่ะแม่งไอ้นี่รถเดินเขาเว้ย
เฮ้ยทหาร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 
โดนโดนชิคกี้พายครับ
ทหารครับทหาร
โดนแรดชนนะ โดนไอ้แรดชน
โอเคนะครับนี่ก็คือวนไอ้เหี้ยนี่นี่นี่อันนี้จริงอันนี้รถเดินเผา
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นนายพราน
ภาพนี้แบบรางรถไฟนะคะเราจะดูฝั่งนี้นะครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้รถไฟไหม้เนี่ย อู้
ไอ้เหี้ยชะนีที่ไหนกรีดวะ รถจริงด้วยรถ
เข้าสู่สมัยที่โหดร้ายแล้วนะฮะ
รถไฟ
โอ้โห
รถไฟ
แล้วแล้วนั่นคืออะไรครับตัวประกันเหรอ
เดี๋ยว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 แซมแซมแซม ไอคนที่ผูกกางแขนเนี่ยมันไม่ได้กรีด
มันเป็นผู้ชาย
ไอไอผู้ไอสีฟ้าเนี่ย
โอ้โหน่าเชื่อถือเลย ไม่มาตบต่างกันเนี่ย
เรือนี่ครับ
โอ้ย
คนป่า คนป่าคนป่าบ้าน
เดี๋ยวก็ติดเลยก็ติดหรอก
ฮ่าสะดุ้ง
ไอ้ละป่า
อ้าว
อันนี้ถ้าใครอยากมาดูก็มาได้นะที่สวนสยามครับ แต่คุณต้องเสียเก้าร้อยนะถึงจะได้อันนี้ไอ้เจ้านี่มานะถึงจะได้เก้าร้อยนะอันนี้จะเป็น
ประมาณเก้าร้อย ประมาณประมาณกูบอกว่าประมาณ
เป็น เราสามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ใครเล่นด้วย
ตาย
ใครไปเล่นเรื่องไหนล่ะกูอยากไป
ไปกู
ต่อไป
กูนั่งมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ต่อไป
แกเก้ถึงแล้วโว้ย
เร็วกว่าเดอะฟ้าดิดูป่ะ
อุ้ยกิ้งกองอะละกิ้งกองอะละกิ้งกองกิ้งกอง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเนี่ยเร็วกว่าเดอะฟ้า
สมัยก่อนสมัยนี้เอามานี่ไม่เลย
สมัยก่อนสมัยนี้
ไม่เหรอ ทำไมก่อนไม่โคตรอุดมสมบูรณ์เลย
สมัยนี้
แม่งเฮียมาก
เอาแล้วเย่ถึงแล้วเฮลเย่ โอ้ยถึงสักทีแม่งนั่งมาโคตรนานเลย
แรงเลย
นั่งเรือดีกว่า
เสร็จแล้ว
เอาไอ้ไอ้เจมส์
เฮ้ยใครเข้าใน
ฮะ เอาปะล่ะ
เอาล่ะ
ไปปะล่ะ
ไปดิไปเล่นแกงย้อนก่อน
บ้านเต่า
บ้านพี่สิงห์เฮ้ยไปบ้านพี่สิงห์กัน
นี่มิสเตอร์ยูโรนะฮะมิสเตอร์แบงค์ไซตามะนะฮะ